ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ เพราะว่า ส่งเล่นๆ เพิ่งทำหนังเสร็จแล้วก็ เจอ เพจพอดีก็เลยลองส่งมา แต่ว่าพอ ติดเข้ามาได้โชว์งานก็รู้สึกว่าแต่ละคน มี ผลงานที่คนละสายกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ การได้มาโชว์งานร่วมกันมันก็เหมือนกับการได้ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ เจอกับเพื่อนที่ทำมีเดียคนละอย่างกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เติมเต็มในสิ่งที่เราทำอยู่
สำหรับตวงก็คงเป็นเรื่องของ connection เรื่องของการพบเจอผู้คนใหม่ๆ ซึ่งมันน่าจะนำพาให้เราได้พบเจอทัศนคติหรือมุมมองที่แตกต่าง แต่วางอยู่บนพื้นฐานของคนที่ทำงานแล้วก็สร้างสรรค์งานในวงการศิลปะคล้ายๆกันนะคะ
คาดหวังอะไรจากการประกวดก็คิดว่าน่าจะได้แนวความคิดหรือไม่ก็ แรงบันดาลใจเพื่อเอาไปต่อยอดสร้างสรรค์ผลงาน
อยากให้งานได้ออกพื้นที่สาธารณชนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นการเปิดมุมมองให้คนอื่นได้มองงานแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะถามว่าอยากชนะไหมก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะสำหรับคำว่าชนะเพราะว่าแค่ผ่าน15คนสุดท้ายมาได้เนี่ยมันก็แบบคุ้มเกินคุ้มกว่าที่คาดไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆก็รู้จักกับน้องเพชรนะคะเห็นตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็ เข้าใจถึงความผูกพันของครอบครัวนี้กับการส่งเสริมงานศิลปะไทยมาโดยตลอดค่ะแล้วก็เป็นโอกาสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาเป็นผู้อุปถัมภ์นะคะแล้วก็ได้มาชมงานศิลปะที่เพชรเนี่ยเขาได้จัดตั้งบริษัทอัฟฟาขึ้นนะคะแล้วก็ได้ทำงานได้เปิดเวทีอันนี้เป็นเวทีศิลปะอีกอันหนึ่งซึ่งให้กับเยาวชนจะว่าไปประเทศไทยก็เรียกว่าขาดแคลนเหมือนกันนะคะถ้าเราส่งเสริมกันเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยได้มีเวทีที่จะแสดงงานออกมามากขึ้นนะคะ
ปลื้มใจกับความพยายามของเพชร ที่ ตั้งใจทำงานนี้จนสำเร็จ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจน้องเพชรมาโดยตลอดนะคะ
ศิลปะก็สามารถจะปลดปล่อยให้มนุษย์สังคมให้มีปลดปล่อยอะไรอะไรจากในใจออกมานะคะทำให้สังคมที่ คัดค้านหรือว่า ก็สามารถจะปลดปล่อยออกมา through ศิลปะได้
ศิลปะนี่ย่อมสำคัญแน่ครับเพราะว่ามนุษย์เราจะมีความอ่อนโยนและมีความเป็นสุภาพบุรุษจะมีจิตใจที่ดีก็ต้องมีความรักในศิลปะและนอกจากนั้นศิลปะก็ยังทำให้เกิดความมีจินตนาการของมนุษย์และทำให้มีความหวังต่อไปในอนาคต
We spent a lot of time sort of discussing the work in depth, and it was not an easy decision to come up with a winner. It was really an honor to have this opportunity to really engage with young Thai artists and to see the sort of the development of the sort of constellation of ideas that seems very emblematic of this period of time. There was a real diverse range of subject matter, a real diverse range of media and ways of engaging a number of different concepts, a number of different sort of formal issues that arose in the work.